ลึก ไม่ลึกลึก
ครับลึกไม่ลึก
ไม่ลึก
คืออย่าเหตุผลนะที่บอกลึกไม่ลึกมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาโครงทุยสวยแล้วเนี่ยเริ่มสวยแล้ว เริ่มทุยเริ่มสวยแล้วเห็นไหม ยอดฮิตเลยประเภทซอยบ๊อบทุยนะทุยตรงทุยเท นะครับ เวลามีน้อยเสียดายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนทางออนไลน์ได้
ค่ะ
จับกรรไกรก็สวยยังเหลืออีกหลายเทคนิค
กรรไกรบอกเลยว่า มีสำไม่เคยคิดว่า จะสำคัญกับการจับกรรไกรนะคะกลายเป็นว่าการจับกรรไกรนี่สำคัญ
มันเป็นพื้นฐานแรกของช่างซอยผมเลยล่ะ ที่สมัยก่อนน่ะเขาจะมองข้ามความสำคัญจุดนี้ไปสำหรับสอนลูกศิษย์นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมทำแบบนี้มาโอ้หลายสิบปีนะถ้าคนเคยเรียนเนี่ยผมจะรู้เรียนกรรไกรที่สวยเนี่ยส่วนมากจะรู้ว่าเรียนจากผมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
หลายเทคนิคด้วยกัน นะทรงผมสวยแล้ว เอาข้างหลังสวยเสร็จเดี๋ยวจะสอนด้านข้างด้านหน้าต่อไป
ค่ะ
สวยสวย